สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Channel ส่องพระกับโค้ชธงครับ วันนี้ครับผมนำพระกรุ เก่ามาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ พระกรุวัดจุฬามณีหน้าฤาษีหลังนางครับ องค์นี้ มีการเคลือบด้วยยางไม้นะครับ เดี๋ยวจะขยายให้เพื่อนชม ในช่วงต่อไปนะครับ เป็นยางไม้นะครับ เพื่อที่จะรักษาเนื้อพระตามแบบฉบับของคนโบราณสมัยก่อน อันนี้ไม่ใช่รักนะครับ เป็นยางไม้ นะครับ พระกรุวัดจุฬามณีพิมพ์หน้าฤาษีหลังนาง เป็นพระกรุเก่า เนื้อดินเผาชนิดหนึ่งที่น่าสนใจ ที่ขุดค้นพบ ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นพระที่มีเอกลักษณ์ไม่ค่อยเหมือนใคร เป็นพระกรุเนื้อดินที่มีสองหน้า ซึ่งพระกรุ ที่เป็นพระกรุพระเก่า ที่จะพบแบบสองหน้ามีน้อยมากครับ ในส่วนเรื่องของพุทธคุณก็ยอดเยี่ยม วัดจุฬามณีเป็นวัดเก่าแก่ซึ่งสร้างมาตั้งแต่ในยุคขอมเรืองอำนาจ และได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในยุคต่อๆมาอีกหลายยุคนะครับ ต่อมาได้มีการแตกกรุ มาและพบพระเครื่องเนื้อดินเผาจำนวนมากมายหลายพิมพ์ พิมพ์ส่วนใหญ่ที่พบก็จะเป็นพิมพ์ที่มีสองหน้า นะครับ พระของกุนี้เท่าที่พบ เป็นพระเนื้อดินเผาทั้งหมด มีทั้งเนื้อดินหยาบและเนื้อดินละเอียด เนื้อพระเนื้อหยาบจะมีความแกร่ง เท่าที่สังเกตรูปแบบศิลปะสันนิษฐานว่า เป็นพระที่สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา และที่เป็นเอกลักษณ์ของพระกรุนี้ที่แปลกกว่าพระกุอื่นก็คือ ทำแบบสองหน้านั่นเองล่ะครับ พระกุวัดจุฬามณีเป็นพระที่แตกกรุมานานแล้วจึงมีผู้ ที่นำมาห้อยคอ และเกิดประสบการณ์ต่างๆมากมาย จนเป็นที่นิยม ของสังคมพระเครื่องนะครับ พระพิมพ์ที่นิยมที่สุดก็คือพิมพ์หน้าฤาษีหลังนางองค์ที่เพื่อนๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ปัจจุบันองค์สวยๆสมบูรณ์ก็ เป็นที่ต้องการอย่างมากเลย พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาด พระกรุวัดจุฬามณีเป็นพระที่นิยมกันมากกรุหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมนำมาให้เพื่อนๆชมและศึกษาร่วมกันนะครับ ซูมใน ทุกองศานะครับ แล้วก็ทุกขนาด นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อที่จะนำพระเครื่องเครื่องราง นำมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ